สวัสดีครับ วันนี้แบงก์ก็อยู่ที่โชว์รูม Deepal Creation Ayutthaya นั่นเองครับ เป็นโชว์รูมรถไฟฟ้านะครับแห่งใหม่ที่เป็นโชว์รูม Deepal ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่นี่มีบริการครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายนะครับ แล้วก็ฝ่าย service ถ้าอยากรู้ว่าที่โชว์รูมนี้มี facility อะไรบ้างตามแบงค์มาได้เลยครับ เอาละครับในส่วนแรกนะครับที่แบงค์จะพาทุกท่านมาชมกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของฝ่ายขายหรือว่าหน้าโชว์รูมนั่นเองนะครับจากที่ทุกท่านได้เห็นด้านหน้าโอ้โหรถเรียงสีกันแบบครบสีสันอย่างกับแก๊งลูกกวาดเลยนะครับคันนั้นก็คือเจ้า SUV สุดสวยคันนี้นั่นเองครับนั่นก็คือตัว Deepal S07 นะครับเป็น EV ไซส์ขนาดครอบครัวนะยอดนิยมของคนไทยเลยนะครับคันนี้ดีไซน์หลักๆ คือสวยมากแถมข้างในยังกว้างและจุของได้เยอะด้วยนั่นเองครับส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นซีดานเรียกได้ว่าเป็นซีดานที่แบบโหดูดีมากได้ทั้งแนวสปอร์ตแล้วก็คนรักครอบครัวเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆอารมณ์แบบพ่อบ้านใจกล้าสายซิ่งนะคันนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าทรงเป็นแบบซีดานแต่ว่าฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบ fastback เปิดทั้งกระจกด้วยนะครับทำให้การเก็บของต่างๆได้ค่อนข้างเยอะและนั่งเนี่ยค่อนข้างสบายเลยนะครับพ่อบ้านสายซิ่งคนไหนที่อยากแอบนั่งได้สัก 3-4 คนแล้วสบายๆคันนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่นั่นเองครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นขาดไม่ได้สำหรับน้องคนใหม่ของเราน่ารักมากๆสำหรับเจ้า Changan Lumin คันนี้นี่เองนะครับเป็นรถที่เรียกว่าใช้ในเมืองได้แบบคล่องตัวมากๆราคาน่ารักด้วยจับต้องได้นะครับเหมาะสำหรับสาวๆหรือว่าผู้สูงอายุก็ได้นะครับที่ไปรับส่งบุตรหลานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียนพิเศษจับจ่ายซื้อของคันนี้เนี่ยจอดง่ายขับสะดวกแล้วก็ราคาเบาแน่นอนครับ ผมมีหนึ่ง keyword สำคัญว่าทำไมลูกค้าต้องเลือก Deepal และ Changan Lumin นะครับเพราะว่าตัว Deepal ของเราเองทั้งตัว S07 และ LO7 เนี่ยรับประกันแบตเตอรี่นะนานถึง 8 ปีแถมระยะทางได้ถึง 240,000 กิโลเมตรเลยครับและที่สำคัญสำหรับเจ้า Lumin คันนี้นะครับเห็นเล็กๆแบบนี้ใช้ในเมืองนะครับรับประกันยาวถึง 8 ปีเช่นเดียวกันในส่วนของแบตเตอรี่นะครับส่วนระยะทางรับประกันถึง 120,000 กิโลเมตรนั่นเองครับรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไม Deepal ของเราและ Changan Lumin ถึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณครับ ครับผมและอีกหนึ่งฟังก์ชันของเรานั่นก็คือ Facility ในกรณีที่ลูกค้านำรถเข้ามา service นะครับเราก็จะมีห้องรับรองลูกค้าเนี่ยพร้อมกับ Infotainment แล้วก็บาร์เครื่องดื่มต่างๆไว้คอยบริการคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงกรณีที่คุณลูกค้ามาเป็นแบบครอบครัวนะครับเราก็จะมีในโซนของ Kids Zone สำหรับหนูๆไว้คอยบริการคุณลูกค้าด้วยนั่นเองครับยังไม่พอฮะในส่วนของ Facility ของเราในการนั่งรอชมทีวีหรือว่าชมสื่อต่างๆไม่พอเนี่ยท่านสามารถมองไปทางขวาก็จะเห็นในส่วนของการซ่อมบำรุงนะฮะสามารถดูรถของตัวเองได้แบบเรียลไทม์เลยนั่นเองครับ เราชมด้านบนไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตอนนี้แบงค์พาทุกท่านมาชมในส่วนของฝั่ง service นั่นเองครับ ฝั่ง service ของเรามี facility ครบวงจรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รองรับสำหรับการ service แบบนี้เลย รวมถึงเครื่องมือที่ได้รับมาตรฐานนะครับ อย่างตัว VCI แบบนี้นะครับ เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำให้พี่ช่างของเราซ่อมได้อย่างตรงจุดและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของการเขาเรียกได้ว่าบำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซมของช่วงล่างนั่นเองครับ ในส่วนตรงนี้เลยครับ จะมีทั้งเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ เครื่องเจียจานนะครับ หรือว่าเครื่องปรับ camber องศาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปัญหากินซ้ายเปลี่ยนโช้คอะไรก็แล้วแต่ของที่นี่ครับ Deepal Creation รับจบแน่นอนนั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับที่เราจะพาไปต่อสำหรับลูกค้าที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนนี้เลยนั่นก็คือ Body and Paint นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมสีชิ้นเล็ก หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุชิ้นใหญ่ๆนะครับ สามารถรับซ่อมที่นี่จบครบวงจรได้อย่างแน่นอนนะครับ ห้องอบสีห้องพ่นสี หรือว่าทีมช่างของเราได้มาตรฐานและรับการอบรมมีใบการันตีแน่นอนครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ใช้รถ Deepal อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว S07 หรือว่า LO7 นะครับผมยังขอเน้นย้ำในเรื่องของการนำรถเข้ามาเช็คระยะนะฮะในครั้งแรก run-in นะครับเราจะเช็คระยะกันที่ 6 เดือนหรือว่า 5,000 กิโลนะครับแล้วก็ครั้งต่อไปหลังจาก run-in เราจะเช็คระยะกันที่ 10,000 กิโลหรือว่า 1 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับถ้าคุณลูกค้านำรถเข้ามาสวิตตามที่ศูนย์บริการของเราแนะนำเพียงเท่านี้ท่านก็ใช้รถได้อย่างสบายใจแล้วครับไม่ว่าจะเป็นรถ EV แบบนี้ท่านก็จะมั่นใจทุกการเดินทางและปลอดภัยทุกการขับขี่แน่นอนครับ และสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่เล็งรถไฟฟ้า Deepal ไว้นะครับและสนใจจะมาออกรถที่ Deepal Creation Ayutthaya ของเรา แต่อยากให้รถออกไปแบบสวยเนี้ยบหล่อเท่นะครับเราก็มีร้าน partner ไว้คอยบริการคุณลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านออโต้แกรมนะครับร้านแม็กช่วงล่างที่บอกว่าดังเป็นระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ
ก็วันนี้ครับทุกคนพามาชม Deepal S07 เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทางร้านออโตแกรมอยุธยาเนี่ยติดตั้งกันเป็นประจำทาง Deepal Creation Ayutthaya เนี่ยเขาดิวแล้วก็เป็น partner กับเราครับมาดิวอัปเกรดช่วงล่างให้กับลูกค้าไปเลยครับแหมสุดจริงๆนะถือว่าดีมากๆครับก็ไว้วางใจได้ครับเพราะว่าร้านออโตแกรมเนี่ยมีการติดตั้งไปหลายคันแล้วนะครับตั้งแต่ออกศูนย์ป้ายแดงมาเนาะมีการติดตั้งที่มาตรฐานมีเครื่องตั้งศูนย์อะไรให้ครบจบที่เดียวนะสำหรับรถรุ่นนี้ก็ไว้วางใจได้ครับสำหรับใครที่สนใจรถ Deepal ไม่ว่าจะเป็น Deepal S07 หรือ L07 ครับก็มีรถให้เลือกและก็ให้ลองมีสีให้ดูให้ชมครับก็เข้าไปดูรถตัวจริงได้ที่ Deepal Creation Ayutthaya
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับเรายังมีร้านน้องครีมคาสปานะครับที่คอยดูแลของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิล์มนะครับฟิล์มกรองแสงนะครับฟิล์มนิรภัยรอบคันหรือว่าฟิล์ม wrap นะครับและเปลี่ยนสีต่างๆนะครับออกไปแบบสวยเนี้ยบหล่อเท่
สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านครีมคาสปาของเรานะครับ ก็ได้รับเกียรติจาก Deepal Ayutthaya นะครับ ให้เราเป็น partner กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานล้างรถ งานเคลือบแก้ว งานฟิล์มกรองแสง ฟิล์มกันรอยสำหรับลูกค้าที่ออกรถจาก Deepal Ayutthaya นะครับ มาทำกับร้านเรา เราจะมีราคาพิเศษให้ทุกคันเลยนะครับ ส่วนงานล้างรถของเรานะครับ ร้านเราเป็นร้านมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ ล้างรถมาประมาณ 10 กว่าปี ไม่ว่าจะเป็นไฮเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์เราก็ล้างมาหมด
แต่มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถ EV อยู่นะครับอย่างของ Deepal เราเองเนี่ยกรณีที่ท่านต้องการทำความสะอาดรถนะครับมันจะมีข้อควรระวังบางอย่างหรือว่ามีโหมดล้างรถที่ซ่อนอยู่นั่นเองครับผมไม่ทราบนะว่าท่านไปล้างแล้วเนี่ยร้านเขารู้ไหมแต่ที่ร้านน้องครีมคาสปาของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าร้านเขามีการพูดคุยกับทางโชว์รูมเราจนเข้าใจถึง product ในเรื่องของรถไฟฟ้าแล้วนะครับ
รถไฟฟ้ากับน้ำมันจะไม่ค่อยถูกกัน ในการล้างรถไฟฟ้ามันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ ที่ลูกค้าจะต้องกังวลเรื่องการล้างรถไฟฟ้าเป็นยังไง จุดเสี่ยงอยู่ไหนไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าทางร้านเรามีการฝึกอบรมพนักงานของเราทุกคนนะครับ เราจะมีการ safe ระบบในจุดเสี่ยงของรถไฟฟ้าอยู่ตรงไหน เรามีการฝึกอบรมพนักงานของเราดูแลรถไฟฟ้าในการล้างทุกขั้นตอนเป็นอย่างดีครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านครีมคาสปา AYUTTAYA นะครับ รถสะอาดสวยจบรวดเร็วไว้ใจได้กับทางร้านเรานะครับครีมคาสปา AYUTTAYA
อีกหนึ่งกิมมิคเล็กๆนะครับเมื่อคุณลูกค้ามาซื้อรถกับเราแล้วเป็นครอบครัวเดียวกับ Deepal Creation ของเรานะครับ เรามีเซอร์ไพรส์สำหรับครอบครัวของเราด้วยนะครับเป็น host ที่ดีนั่นก็ต้องมีของเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับนั่นก็คือการเชิดสิงโตแถมมีแปะยิ้มหรือว่าเจ้าพ่อไฉสิงเอี๊ยะมาอวยพรแบบนี้ในวันรับรถเลยนะครับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลจะได้ค้าขายหรือทำงานแบบเฮงๆปังๆและมีความสุขตลอดการใช้งานของรถยนต์คันนี้นั่นเองครับ
ประทับใจมากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ประทับใจมากเลยวันนี้ นะฮะ ศูนย์ Deepal Ayutthaya วันนี้ก็มีการต้อนรับที่เราก็เซอร์ไพรส์ นี่เขาเซอร์ไพรส์เราวันนี้มีพวงมาลัยให้นะฮะแล้วก็มีสิงโตเชิดให้นะครับ ก็ถือว่าได้รับเกียรติสูงสุดขอบคุณมากๆเลย ครับ
และยังไม่พอเพียงเท่านั้นครับสำหรับท่านไหนที่ออกรถแล้วนะครับแบงก์ก็ยังขอฝาก Facility ของที่นี่ด้วยนะครับในส่วนของฝั่ง service มีศูนย์บริการครบวงจรเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คระยะซ่อมบำรุงนะครับทั้งช่วงล่างหรือว่าการตรวจเช็คทั่วไปรวมไปถึง Body and Paint นะครับที่สามารถเข้ามาซ่อมสีและตัวถังของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าคุณลูกค้านะครับสนใจที่อยากครอบครองรถไฟฟ้า Deepal หรือ Lumin อยู่นะครับผมขอให้ Deepal Creation AYUTTAYA เป็นผู้ดูแลคุณลูกค้านะครับ